ผิดหวังจังเลยทำไมเราถึงให้เขามาทำลายเราได้ ได้ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยที่นัทรู้สึกว่านัทหึง หรือนัทอะไรอย่างเงี้ยคือบอกตรงๆลึกๆก็คือนัทก็ยังรักเขาอยู่เขาทำให้นัทเห็นเลยว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อนัทเลยเขาไม่ได้พยายามที่จะซื่อสัตย์กับเราเลยนัทเกือบจะกลับมารักเขาได้แล้วอะแล้วใครที่บอกว่า เขาไม่มีทางใฝ่ต่ำแบบนั้นหรอกทุกคนไม่รู้มันเคยเกิดขึ้นกับนัทมาแล้วค่ะ
การเดินหน้าง้อขอคืนดีกับอดีตภรรยาของโชครถแห่น่าจะไม่สำเร็จซะแล้วนะคะ ย้อนกลับไปเรื่องราวความสัมพันธ์ของโชครถแห่และนัส จุฑารัตน์ทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์เหลือไว้แต่เพียงสถานะพ่อและแม่ของลูก ต่อมาโชคพยายามง้อนัทเพื่อกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง และดูเหมือนว่าความพยายามจะเป็นผล นัทเกือบจะใจอ่อนให้กับโชค แต่อยู่ๆเหตุการณ์ล่าสุดทำให้นัทตัดสินใจยุติความสัมพันธ์อีกครั้ง เนื่องจากจับได้ว่าฝ่ายชายทำผิดต่อเธอ
สำหรับคนที่บอกว่าแค่ทำหน้าที่พ่อแม่บอกทุกคนว่าทำหน้าที่พ่อแม่ ทำไมต้องหึงทำไมต้องเช็ค เอาจริงๆนะความที่กูเคยมีแผลมาก่อนอ่ะกูไม่เคยไว้ใจอยู่แล้วทุกวันนี้ก็ไม่ให้สถานะไม่มีโอกาสได้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวแค่ให้ทำหน้าที่พ่อแต่หวังลึกๆในใจว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ในการที่เราเช็คไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะเขาบริสุทธิ์ใจโดยการให้ iCloud เราเราใช้ iCloud เดียวกันซึ่งบางครั้งอ่ะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ไม่ปกติกูก็แค่เปิดเข้าไปดูไม่ใช่ว่าแบบตามเช็คตลอดเวลาไม่ใช่แบบนั้นแต่เซนส์ผู้หญิงเราอ่ะมันจะรู้อยู่แล้วว่า เออมึงเลิกงานเวลานี้นะแต่เวลานี้มึงยังไม่กลับบ้านแล้วในเวลานั้นคือกูทำงานอยู่กูไลฟ์อยู่มันต้องไปในเวลาที่ กูไม่ว่างอยู่แล้วและมันก็คิดว่ากูไม่เช็คแต่กูดันเอ๊ะในใจก็เลยไปเปิดดูก็เลยจะเอ๋แล้วที่บอกว่ากลับรถตรงทางกลับรถอันนี้กูเถียงขาดใจกูแค่แคปไม่ทันในตอนนั้นนะ ไม่ได้กลับรถในทางกลับรถค่ะกลับรถเข้าไปที่มุมตึกสองร้อยปีส่วนคนที่บอกว่าไม่รู้ ไม่มีทางที่เขาจะไปทำอะไรแบบนั้นหรอกเขาไม่ใฝ่ต่ำขนาดนั้นเลยหรอก อย่าเพิ่งออกตัวแรงค่ะถ้ายังไม่รู้อะไรเลยอ่ะ เออกูคือคนที่รู้ดีที่สุดค่ะถ้ากูพูดทุกอย่างที่กูเจอมามันยืนไม่ได้แน่นอนแต่กูไม่ได้อยากทำลายอนาคตแต่กูแค่รู้สึกว่า ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยกับการที่ กูแม่งอยากรักษาครอบครัว กูนึกถึงภาพที่เราอยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกอะแล้วแม่งอบอุ่น แล้วกูก็คิดว่ากูเป็นผู้หญิงที่แบบ ไม่ได้มากอบโกยหาผลประโยชน์อะไรจากมึงเลยอะมีแต่ช่วยมึงอะ แล้วพอวันหนึ่งกูมาเจออะไรแบบเนี้ยเป็นมึงมึงผิดหวังไหมอะ
เดี๋ยวจะมาขออธิบายสักนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่จะพิจารณาได้เลยนะครับ เรื่องของเรื่องคือผมไปรับน้องชาย ไปรับน้องชายที่คลองหลวงนะครับ แล้วก็ไปกับพี่บิว แล้วก็มีพี่มีกีตาร์คนนึง แล้วเราก็ขับรถกันไป ก็ไปรับน้องอะไรก็ปกตินะครับ ขากลับผมต้องผ่านฟิวเจอร์ แล้วทีนี้ผมขึ้นสะพานลอย แล้วผมเลี้ยวไม่ทัน มันเลยต้องเตลิดไปทางปทุมธานี มันต้องไปกลับรถที่ใต้สะพานลอยสองร้อยปีครับ ใครที่ไปตรงนั้นต้องรู้อยู่แล้ว มันต้องกลับใต้สะพาน ใต้สะพานตรงนั้นอยู่แล้ว คือจะบอกว่าผมไม่ได้จอด ไม่ได้แวะ ไม่ได้อะไรข้างทางเลย แล้วที่นัดโพสต์คือผมไม่ได้มีกิ๊ก ไม่ได้มีชู้ ตลอดเวลาที่ผมง้อเขาปีกว่าๆ ผมไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวเลย พยายามทำหน้าที่พ่อ พยายามเต็มที่ที่สุดแล้ว แต่สุดท้ายนี้ผมก็ยังงงอยู่เลยว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวบานปลายขนาดนี้ได้ยังไง คือผมแค่ไปกลับรถใต้สะพาน ผมไม่ได้จอด ไม่ได้แวะ ไม่ได้คุยกับใครเลย ที่ออกมาพูดผมไม่ได้มาปกป้องตัวเองนะครับ แค่อยากจะมาอธิบายแล้วก็อยากจะพูดความจริงให้ทุกคนได้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้ แต่ผมก็เข้าใจนะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบมีความระแวง เพราะว่าเราก็เคยมีแผล แล้วก็อาจจะไม่ใช่ผู้ชายที่แบบดีเต็มร้อยขนาดนั้น เพราะที่ผ่านมาเราก็เคยทำให้เขาเสียอกเสียใจ เพราะอันนี้ผมเข้าใจ แต่สุดท้ายนี้ผมก็ไม่ได้โทษใครนะครับ แต่ก็ เออ อืม เป็นเพราะไอ้
ไอ้จันกูบอกให้นั่งแท็กซี่
กู บอกให้มึงนั่งแท็กซี่ เมียกูเลิกเลย
ล่าสุดเมื่อวานนี้ นัทได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตา ระบายความอัดอั้นตันใจ ยอมรับว่ายังรักอีกฝ่าย และเกือบจะใจอ่อนแล้ว เพราะเสียดายความสัมพันธ์พ่อแม่ลูก แต่แล้วเหมือนฟ้าผ่ากลางใจเธออีกครั้ง เพราะ จี พี เอส ของเธอจับได้ว่าโชคไม่ซื่อสัตย์กับเธอ ไปฟังนัทเล่ากันค่ะ
เออรวบรวมสิ่งดีๆของเขามาเล่าให้แม่เราฟัง เพื่อที่แบบว่าอนาคต แม่อาจจะเปิดโอกาสให้เขาอีกสักรอบก็ได้เพราะแม่รักเราอยู่แล้วนึกออกไหมแต่ทีเนี้ยตลอดเวลาหนึ่งปีอะทุกอย่างแม่งวนลูปกลับไปแบบเดิมแบบเดิมแบบเดิมหมดเลย สิ่งที่นัทเคยขอ ว่าแบบเออเบาเรื่องแต่งรถได้ไหมตอนนี้งานก็ไม่มีแล้วนะเราควรจะทำธุรกิจนัทป้อนอะไรให้เขาไม่เอาเลยสักอย่าง เออเขาต้องการอยู่แบบนั้นนะก็โอเค แม่นัทเคยพูดคำหนึ่งว่าเออเข็นคนมันเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาไปกลับรถเฉยๆนะอธิบายไปแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นรอบนี้นะไม่ได้เสียใจเพราะเรื่องมือที่สามมันไม่ได้มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาเลยมันไม่ได้มีเรื่องผู้หญิงมันไม่ได้มีอะไรเข้ามาเลยแต่มันก็มีอะไรแพมมาเรื่อยๆนะตลอดเวลาหนึ่งปีที่แบบอย่างที่รอบที่แล้วเห็นไหมก็ยังเห็นว่า TikTok แอคเคาท์เก่ากลับไปส่องแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าไปแอบคุยกันแล้วลบแชทหรือเปล่าแล้วมันก็เพิ่งเป็นแชทเอ้ยเพิ่งเป็นการเข้าดูเมื่อล่าสุดคือเดือนกันยาซึ่งมันมีอะไรแบบนี้มาตลอดตลอดตลอดอยู่แล้วเราก็แบบเออทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย อืม คือนัทพยายามดันเขาแหละแล้วก็ดึงเขาขึ้นมาให้แบบ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วแต่นัทรู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการคือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของนัทกับเขาอะนัทรู้สึกว่านัทไม่มีอะไรต้องเสียใจแล้วเพราะที่ผ่านมานัททำดีที่สุดแล้วเข้าใจปะนัทไม่เสียใจเลยแต่ว่า นัทเสียดายความสัมพันธ์ ที่แบบมีเขามีนัทมีชนนที่แบบ เออแม่พาลูกไปเที่ยวนี่กันไหม แม่พาลูกไปนี่กันไหมคือแค่เนี้ยที่ชนนจะได้อยู่กันพร้อมหน้าแบบ เราสามคนอะ นัทรู้สึกว่านัทเสียดายแค่นี้เลย ที่เหลืออย่างอื่นนัทไม่ได้เสียดายอะไรเลย ที่นัทที่นัทรู้สึกว่านัทหึง หรือนัทอะไรอย่างเงี้ยคือบอกตรงๆลึกๆก็คือนัทก็ยังรักเขาอยู่แล้วก็คือให้โอกาสเขาตลอดแต่แค่แบบ ไม่ได้บอกเขาเพราะว่าไม่อยากให้เขาเหลิงแค่นี้เลย อันนี้นะแค่รู้สึกว่านัทเออผิดหวังจังเลยทำไมเราถึงให้เขามาทำลายเราได้ ได้ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เอาคอนเทนต์มาขายของนะเพราะว่าขายของทุกวันอยู่แล้วแล้วของก็ขายดีด้วย เนี่ยว่าจะขึ้นมาแล้วแบบไม่ร้องไห้เห็นไหม เออพ่อของลูกไงก็น่าคิดว่ามันคงไม่มีใครรักลูกเราเท่าพ่อเขาแล้วนัทก็ไม่อยากให้ลูกนัทอะมีพ่อหลายคนนัทถึงพยายามรักษาความสัมพันธ์อะตรงเนี้ยไว้ แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาทำให้นัทเห็นเลยว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อนัทเลย มีอย่างหนึ่งที่เขาทำดีคือความเป็นพ่อของลูก อย่างเช่น เออเวลาที่เขาไม่มีอ่ะเขาจะนึกถึงแต่เรานึกออกไหมเวลาที่เขาไม่มีเลยนะเขาจะนึกถึงแต่เราคนเดียวที่ช่วยเขาได้ support เขาได้ แต่พอวันหนึ่งที่เขามีอ่ะเขาไม่เคยแบบเขานึกถึงนัทกับลูกเป็นคนสุดท้ายเพราะเขามองว่านัทหาเงินได้เยอะมีเงินเยอะแต่นัทไม่ได้มองแบบนั้นนัทหมายถึงว่าบางทีมันควรจะมีน้ำใจกันบ้าง นัทก็เลยมองว่าเขานึกถึงตัวเองก่อนเลยอันดับแรก ไปทริปน้ำไม่อาบอะทำรถหมดเท่าไหร่เป็นแสนนะทริปนั้นอะทริปน้ำไม่อาบอะ แต่แบบว่าจะเจียดให้ลูกบ้างไม่มีเลยบิลอะไรที่เกี่ยวกับลูกเบิกนัททุกบิลเพราะเขาคิดว่านัทรวยเข้าใจปะ เพราะเขายืมนัทเท่าไหร่นัทก็ให้เขาไม่มีนัทก็ให้นัทโอนให้ใช้ตลอดนะ สองสามพันห้าพันนะไปถามเขาดูได้แต่นัทไม่เคยคิดว่าเป็นบุญคุณนัทคิดว่าเขาคือพ่อของลูกเข้าใจปะนัทอยาก support ในวันที่แบบ เออเขาไม่มีงานสิ่งที่นัทน้อยใจอีกเรื่องนึงคือ เขาไม่เคยมีอนาคตให้ลูกเลยมีแต่นัทคนเดียวที่แบบคิดไว้ว่าอนาคตลูกต้องเป็นยังไงแล้วความสำเร็จหรือความอนาคตของลูกอ่ะมันเป็นสิ่งที่นัทหาคนเดียว โดยที่ไม่มีเขาอยู่ในนั้นเลยแล้วเวลาที่นัทพูดถึงเรื่องเนี้ยเขาก็ไม่เคยแจมมาเลยนะ ว่าเขาคิดเห็นยังไงกับอะไรแบบเนี้ยที่แบบอยากจะให้ลูกเรียนแนวไหนอะไรยังไง เขาไม่เคยมีความเห็นตรงนั้นเลยอ่ะเหมือนเขาปล่อยให้การเลี้ยงลูกเป็นหน้าที่ของนัทคนเดียวมีน้องคนนึงที่รักกันมากแล้วก็รู้จักกันมาตลอด เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่หนูไม่เคยเห็นเลยคือ เขาไม่เคยมาปกป้องพี่เลย อืม แล้วก็บอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นทรงไหน เอาเป็นว่าส่วนที่จะให้กำลังใจเขาให้กำลังใจเขาได้เลยค่ะ ไม่ต้องมา support นัททั้งหมด เขายังต้องเดินต่อในสังคม แต่นัทแค่พูดใน ในมุมของนัทนะ ว่าแบบมันไม่ใช่แค่เรื่อง จี พี เอส เราไม่ได้ปัญญาอ่อนขนาดนั้นที่จะแบบ เฮ้ย แค่เลี้ยวเข้าไปแล้ว เออ กูจะถึงต้องเลิกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้น มันมีอะไรที่มากกว่านั้นเยอะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นัทรู้สึกได้คือ เขาไม่ได้พยายามที่จะซื่อสัตย์กับเราเลย ไอ้เรื่องไม่มีความเป็นผู้นำอ่ะ เราไม่ติด เราเป็นผู้นำได้อยู่แล้ว แต่แค่แบบช่วยทำตามในสิ่งที่เราบอกได้ไหม เพื่อให้อนาคตมันไวขึ้น แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นไง ใช่ มันไม่มีใครรู้ดีเท่าคนที่อยู่ด้วยกันค่ะ รอบที่แล้วคือการผิดหวังที่เขานอกใจเราไปอยู่กับคนอื่น แต่รอบนี้มันไม่ได้มีเรื่อง อ่า ผู้หญิงมันเป็นความระแวงของเรา แล้วบวกกับเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมามันสะสม แล้วเราไม่สามารถพูดในจุดนี้ได้ เพราะว่า เราไม่ได้ให้สถานะกับเขา แต่ทุกคนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคือเราให้โอกาสเขามาตลอด แต่เราแค่ไม่เคยพูดกลัวเขาเหลิง แค่นั้นเลย แต่เราแค่คิดว่าเออสักวันหนึ่งเขาจะรักเราบ้างสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เหตุจูงใจ แต่มันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นล่าสุด เจ็บแบบซ้ำๆ อืม แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้โทรแล้วค่ะ เพราะว่านัดบล็อกหมดแล้ว ที่คุยกันล่าสุดนะก็ไม่คิดว่าเขาจะแคปไปลงนะ นะก็แบบว่าเออนะตัดสินใจแล้วว่านะขอพอแค่นี้เลย ต่อไปจากนี้เขาจะคุยกับใคร หรือว่าจะไปเที่ยวแบบบะหมี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เขาเลย จริงๆแล้วเขาเป็นชอบ feel นี้อยู่แล้ว ให้เขาเจอลูกไหมคะ ตอนนี้ขออนุญาตยังก่อนนะคะ เดี๋ยวอนาคตถ้านัทรู้สึกว่านัทเข้มแข็งขึ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ต่างแยกย้ายกันทำงานก่อน นัทยังรู้สึกว่านัทยังไม่พร้อม อืม แต่นัทไม่ได้ปิดกั้นนะ เดี๋ยวให้เจออยู่แล้ว แต่ว่าขอแยกแยกก่อนสักครู่ นัทแค่รู้สึกว่านัทเสียดายความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกแค่นั้นเอง ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่ามาทำร้ายนัทอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย คือเวลาที่เขาน่ารักเขาก็น่ารักนะ แบบ เออแม่พาลูกไปเที่ยวทะเลกันไหมอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็จะแบบ เป็นโมเมนต์ที่แบบลูกนั่งตรงกลาง เขานั่งนี่นัทนั่งนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ร้องเพลง ชนนชอบฟังพ่อร้องเพลงมาก แล้วก็จะเอามือตบไหล่พ่อมันอยู่เงี้ย เพราะมันนั่งตรงกลางใช่ไหม มันจะเอามือตบไหล่ มันจะไม่ค่อยถูกกับเราเท่าไหร่หรอก ลูกอะแต่ว่ามันจะรักพ่อมัน มากเพราะพ่อมันค่อนข้างตามใจ ซื้อของซื้ออะไรให้ แต่นัทอะ จะดุ เออนัทจะดุ แล้วนัทนึกถึงโมเมนต์พ่อแม่ลูกแล้วนัทจะร้องไห้อย่างเดียวเลย แต่ว่าอันอื่นนะไม่เป็นไรนะนะโอเค อืม ต่อไปนี้มันก็จะต้องเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าอนาคตถ้าเขาจะมาก็ให้เขาไปกับลูกได้อะไรเงี้ย ลูกๆก็ไปกับนัทแต่โมเมนต์นั้นนะคงไม่อยากไม่อยากไปเจอแล้ว เพราะว่านัทยังไม่เข้มแข็ง นัทเกือบจะกลับมารักเขาได้ แล้วอะเข้าใจไหมนัทเกือบจะกลับมารักเขาได้แล้วอะเกือบจะลืมทุกอย่างพยายามเข้าใจว่าเออมันเป็น ช่วงวัยรุ่นเขา อะไรแบบเนี้ยเออเขาก็ทำหน้าที่พ่อที่ดีอะไรเงี้ยเนาะ ก็คิดว่าเขาจะเปลี่ยนได้ เห็นเขาทำคลิปอธิบายอยู่เหตุผลเขาหล่อตลอดค่ะนัทเข้าใจคนที่รู้จักเท่านั้นแหละถึงจะรู้ว่าเขาเป็นทรงไหนแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นเป็นรูปธรรมเลยคือเขาไม่เคยปกป้องนัทเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่สมัยนู้นจนถึงตอนนี้ แม้กระทั่งเรื่องแม่เขาเนี่ยคือสิ่งที่นัทรู้สึกว่า นัทหน่อยจัดๆเลยคือเขาไม่เคยพูดให้แม่เขารักนัทเลยอะ ตาช้ำมาก ร้องไห้ทั้งวันเลยนัทมองว่าลูกสามารถโตได้นะโดยที่แบบไม่ไม่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบอะเพราะว่านัทพ่อกับแม่นัทก็ยังเลิกกันเลยแล้วเขาก็ไม่เจอกันเลยนะ เป็นแบบสิบกว่าปีแล้วอะเพิ่งได้เจอกันตอนพ่อป่วยเนี่ยแหละอนาคตลูกนัทอะนัทไม่สามารถพึ่งใครได้ไม่ต้องพูดถึงเขาหรอกเขาไม่สามารถรับผิดชอบได้อยู่แล้วแม้แต่นิดเดียวเพราะตัวเขาเขายังรับผิดชอบไม่ได้เลยนัทก็เลยต้องคิดทุกอย่างไว้ให้ลูกทั้งหมดแต่นัทแค่รู้สึกว่าบางทีอนาคตของลูกอะ เขาไม่คิดจะมีส่วนร่วมด้วยเลยหรอคือเขาจะให้นัทเป็นคนจัดการคนเดียวเลยหรอ ขนาดลูกป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยสี่หมื่นสี่หมื่นเนี่ยล่าสุดเนี่ยสองวันนะแอดมิดสองวันนะ ลูกเป็นหลอดลมอักเสบแอดมิดใช่ไหมเขามีเงินนะเขามีเงินเลยน่าจะมีเยอะอะ แต่ว่าเขาเอาไปทุ่มเทที่บ้านหมดเลย เออแล้วก็ไม่ช่วยค่าโรงพยาบาลนะสักบาทเดียว บิลทุกบิลเกี่ยวกับลูกเบิกนัทหมดเพราะเขามองนัทมีเงินไงอ่าเขาทำจริงๆหรือเข้าใจผิดเขายังไม่ได้ไปมีอะไรนัทเห็นก่อน นัทเห็นก่อนนัทรู้สึกว่าเขาไปในช่วงเวลาที่นัทกำลังทำงานเขาคิดว่านัทจะต้องไม่เช็คแน่แต่นัทมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเลิกงานตั้งแต่สองทุ่มแล้วนะ เนี่ยห้าทุ่มนะมันยังไม่เข้าบ้านเลยคือนัทก็ดู จี พี เอส ใช่ปะ เออมันแปลกๆอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยมันไปไหนวะแล้วเขาก็เลือกเวลาที่นัทอะไลฟ์สดพอดี เออแล้วนัทก็คิดอะไรไม่รู้อะมันเป็นเซนส์นิดๆอะที่แบบว่าขอดูหน่อยว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วกดเข้าไปก็เลยเห็น ตึกเก่าสองร้อยปีมีอะไรคะใครรู้บอกหน่อยสิมีบะหมี่ค่ะแถวนั้นบะหมี่เยอะมาก ยืนเรียงรายเลยไม่นึกถึงเรากับลูกเลย แต่ว่าถ่ายรูปลูกลงสนั่น อืมเลี้ยงเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นสุดๆตึกเก่าสองร้อยปีใครหลายๆคนรู้ดีว่ามีอะไร แล้วไปในช่วงเวลาห้าทุ่ม กำลังเลยเวลากำลังดีเลย อืมพอเราเห็นแล้วนะว่า จี พี เอส ไปอยู่ที่สองร้อยปีอะโทรไม่รับเลยโทรไม่รับตัดสายตัดสายพิมพ์อะไรไม่อ่าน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 เลย เออพิมพ์อะไรไปไม่อ่านแต่เรารู้แล้วว่าอยู่ตรงสองร้อยปีอะเรารู้แล้วแล้วไม่ได้อยู่ในเลนกลับรถแบบที่เขาพูดด้วยเข้าไปในมุมตึกสองร้อยปีเลยแล้วเลาะตึกเข้าใจปะเลาะตึกไม่ใช่อยู่ในมุมกลับรถเลนกลับรถที่เขาบอกไม่ใช่อันนั้นตอแหลแล้วโทรไม่รับแล้วก็ทัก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 ไม่อ่าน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 เลยเขารู้อยู่แล้วว่ามี จี พี เอส ค่ะแต่เขาคิดว่านัทอะขายของ เพราะว่านัทอะเขาไปในเวลาที่ไลฟ์สดพอดีแล้วจะไลฟ์สดช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ยเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยเนี่ยเขาไปช่วงเวลาประมาณเนี้ยเลยแล้วตอนที่ไลฟ์สดอะนัทอะยังไม่ได้ออกอาการอะไรเลยนะนัททำทุกอย่างปกติแต่นัทเห็นแล้วแล้วนัทก็ทักไประหว่างที่นัทไลฟ์สดอยู่เลยว่าแบบอยู่ไหนสักพักนึงนัทลงไลฟ์เลยแล้วนัทก็โทรหาเขาไม่รับไม่รับไม่รับ เออมันเป็น feel นี้ค่ะ มันไม่ใช่ จี พี เอส มีกล้าทำคนจะทำอะทำได้หมดค่ะจริงๆไม่ได้เสียใจเท่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วนั่นคือมันความรักเต็มๆแล้วเขานอกใจเราอันนั้นคือแบบโอ้เสียใจชิบหายเลย แต่รอบนี้มันเป็นความรู้สึกแบบเออเสียดายความสัมพันธ์พ่อแม่ลูก แต่อีกอย่างหนึ่งอะเราก็รักแหละ เราให้โอกาสเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวไงเขาบอกว่านัทโทรด่าฮะ แต่เขาไม่รับสายนั้นเลยเว้ย แล้วไอ้ข่าวทุกคนรู้ใช่ป่ะมันส่งเสียงได้อะนะส่งเสียงติ๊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 งโคตรนานอะ เป็นแบบเกือบครึ่งชั่วโมงอะเขาก็ลนลานที่จะขับออกมาจากตรงนั้นน่ะสองร้อยปีมีทุกไซส์ค่ะไม่ได้ไม่ได้เกรดต่ำขนาดนั้นนะน่าจะบอกให้แล้วใครที่บอกว่า เขาไม่มีทางใฝ่ต่ำแบบนั้นหรอกทุกคนไม่รู้มันเคยเกิดขึ้นกับนัทมาแล้วค่ะเขาอาจจะต้องการเรื่องอย่างว่าหรือเปล่าคะก็อาจจะใช่หรือเปล่านะก็ไม่รู้อะแต่ระหว่างที่ง้อเราอะ มันมันควรที่จะทำอะไรลับหลังเราหรออะครอบครัวไม่ได้สำคัญกว่าหรอ เขาบอกไปรับน้องรับน้องมาแล้วค่ะถึงวนไปตรงนั้นรับน้องมาแล้วนะนัทเสียใจเพราะนัทรักไงเออนัทบอกตรงเลยนัทยังรักเขาอยู่ นัทเสียใจเพราะว่านัทรักเขาแล้วนัทก็ ในใจนัทให้โอกาสเขาแล้วแต่นัทแค่ไม่ได้บอกเขาเฉยๆแค่รอถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วรู้สึกว่าแบบ โอเคกูพร้อมที่จะคุยกับแม่ให้แล้วนะ อะไรแบบเนี้ย แต่มันยังมีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นทำให้มันยืดเวลาออกไปยืดเวลาออกไป ยิ่งทำให้เราไม่มั่นใจไม่มั่นใจไม่มั่นใจจนถึงวันเนี้ย เราก็เลยรู้สึกโอเคพอดีกว่า
เรื่องของความสัมพันธ์ของคนสองคน ทั้งคู่น่าจะเข้าใจดีที่สุด สุดท้ายแล้วอนาคตน่าจะเปิดโอกาสให้กับโชคอีกไหม คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของทั้งคู่ ว่าจะตัดสินใจอย่างไร แต่ถ้าโชคยังรักนัทและต้องการให้เธอกลับมาเป็นภรรยา คงต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าโชคซื่อสัตย์กับนัทคนเดียวนั่นเอง ส่วนพวกเราคนนอกก็ทำได้เพียงแค่ให้กำลังใจทั้งคู่นั่นเองค่ะ